จอนะครับ อนุญาตที่เมื่อมีเข้ามาแล้วก็จะอนุญาตให้ใช้เมนูอื่นๆ โดยเราอ้างอิงจากเว็บนี้นะครับ โดยการส่งข้อมูลในไป View แล้วก็ยัง Controller เราจะใช้ ViewBag กับ Temp Data นะครับ มาช่วยในการส่งข้อมูลนะครับ และเรียก Redirect to Action นะครับ โดยจะมีการกำหนดเมนูใน Layout นะครับดูลักษณะก่อนนะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ สมมุติเราล็อกอินเข้ามานะครับ เมนูมีอยู่อย่างนี้นะ เมื่อเราล็อกอินเข้ามานะครับ สมมุติ robo 01 1 2 3 4 5อันนี้ password ผิดนะ ก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้ password ที่ถูกแล้ว ก็จะเข้ามาที่นี่นะครับ โดยเมนูจะมีกำหนดตามที่กำหนดไว้นะครับเราก็มาดูในตัวโค้ดนะครับ เริ่มจากตัว login ก่อนนะครับ login จะมีการเช็คตรงนี้นะครับ มี message ไหมนะครับ ใช้ ViewBag message มานะครับ ถ้าไม่เท่ากับ null นะครับ เราก็มาดูต่อว่าจะทำไงตอนล็อกอินเข้ามาเนี่ย มันส่งไปที่ไหนนะครับ มันก็มาดูที่ Home Controller นะครับ ในของ Login เนี่ยจะมีการสร้าง Temp Data นะครับ เพื่อส่งไปยัง User Profile นะครับ โดยใน User Profile เนี่ย มันจะไปเรียก Layout นะครับ Layout ทุกตัว เพราะฉะนั้น ตัว User Profile เนี่ย มันสร้าง temp มาแล้วนะครับ สร้าง ViewBag มานะครับ ก็จะมาเช็ค ViewBag เท่ากับอันนี้ไหมนะครับ ถ้าไม่เท่ากับ null นะครับ ให้มัน list เมนูขึ้นมาโอเคแล้วก็เรามี temp message เท่ากับ ViewBag message นะครับ ไอ้ temp data เนี่ยจะส่งไปยังเมนูต่างๆ ถ้าเมนูต่างๆนี้เมื่อคลิกไปแล้ว มันจะมี message นี้ผ่านไปด้วยนะครับ เพราะตรงนี้มันจะเก็บไว้นะครับ